ฝุ่นจากการเผาป่าเกิดจากไหนแก้ยังไง มารู้คำตอบกับรองศาสตราจารย์ดรเอริกา พฤฒิกิติ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์ดรเอริกา พฤฒิกิติ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี เปิดเผยเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี และได้กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอีกพื้นที่ที่เป็นจุดมุ่งหมายของใครหลายคน ที่ต้องการมาพักผ่อนกับธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร อำเภอศรีสวัสดิ์เป็นที่ตั้งของเขื่อนศรีนครินทร์อุทยานแห่งชาติถึงสามแห่งได้แก่ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ และอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ รวมถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าศรีสวัสดิ์ ประเภทป่าส่วนใหญ่ เป็นป่าผลัดใบ ในหน้าแล้ง ใบไม้ร่วงหล่น เป็นเชื้อเพลิงลุกไหม้ได้ง่าย ส่งผลให้เกิดไฟป่าและจุดความร้อนในป่าจำนวนมาก ในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมของทุกปี จะเห็นได้จากภาพถ่ายดาวเทียมบริษัทนาซาแสดงจุดความร้อนที่เกิดซ้ำซาก พบส่วนใหญ่บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ โดยจุดความร้อนดังกล่าวสอดคล้องกับการขยายตัวของไร่ข้าวโพด นอกจากนี้ภาพถ่ายดาวเทียมยังแสดงจุดความร้อนในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าสลักพระ ที่ไม่ปรากฏกิจกรรมการใช้ประโยชน์ของมนุษย์อีกด้วย ถามว่าแล้วสาเหตุของไฟป่าในอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเกิดจากอะไร จากการประชุมระดมความคิดเห็นของภาคประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์พบว่าการเผาป่าเกิดจากหลากหลายสาเหตุสรุปได้ แปด สาเหตุดังนี้ หนึ่ง ชาวไร่ขยายพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพด สอง ชาวบ้านและผู้ประกอบการเผาขยะและไฟลามไปยังพื้นที่ป่า เนื่องจากชุมชนบางพื้นที่ ไม่มีระบบจัดการขยะชุมชนโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม ชาวบ้านเผาป่าเพื่อให้ล่าสัตว์ได้ง่ายขึ้น กระตุ้นให้ผักหวานป่า และเห็ดเผาะงอกและเติบโตมากขึ้น สี่ นักท่องเที่ยวจุดไฟตั้งแคมป์กลางป่าและดับไม่สนิท ห้า เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเผาเพื่อเคลียร์พื้นที่ป่าทำให้เดินสำรวจง่ายขึ้น หก เจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านทำการชิงเผาและควบคุมไฟไม่ได้ ทั้งนี้การชิงเผามีจุดประสงค์เพื่อจัดการเชื้อเพลิงในป่าไม่ให้สะสมมากเกินไป ลดผลกระทบจากไฟป่าขนาดใหญ่ ต้องดำเนินการชิงเผาในช่วงสภาพลมฟ้าอากาศเหมาะสม และต้องเตรียมการทำแนวกันไฟ หากไม่มีการวางแผนชิงเผาอย่างดี จะทำให้เกิดไฟลามและควบคุมไม่ได้ เจ็ด ผู้ขับขี่รถทิ้งก้นบุหรี่ข้างถนนทำให้ไฟลามไปยังพื้นที่ป่าใกล้เคียง และ แปด หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดทำให้เกิดไฟลุกไหม้ ผู้นำภาคประชาชนในอำเภอศรีสวัสดิ์ได้เสนอแนวทางในการจัดการไฟป่าในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบสาม แนวทางดังนี้ หนึ่ง เผาเพื่อควบคุมเชื้อเพลิงในป่าด้วยความถี่มากขึ้น โดยจัดให้มีการประชุมวางแผนการชิงเผาร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ฝ่ายปกครองและชาวบ้านทุกปี ก่อนฤดูไฟป่า ทั้งนี้ชาวบ้านไม่สามารถชิงเผาในพื้นที่อนุรักษ์ได้ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เพราะเป็นความผิดทางกฎหมาย อีกทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ขาดบุคลากรเพียงพอในการดำเนินการชิงเผาให้ครอบคลุมพื้นที่ป่า จึงจำเป็นต้องร่วมมือกันวางแผนทั้งสามฝ่าย สอง มีการจัดทำแนวกันไฟและตรวจสอบแนวกันไฟที่ทำไว้เป็นระยะระยะ เนื่องจากเชื้อเพลิงใบไม้อาจทับถมบริเวณแนวกันไฟ ทำให้ไฟสามารถข้ามแนวกันไฟมาได้ กิจกรรมนี้ต้องการงบประมาณในการดูแลรักษาแนวกันไฟตลอดช่วงฤดูแล้ง งบประมาณในส่วนนี้ รับผิดชอบโดยฝ่ายปกครอง ซึ่งจำเป็นต้องมีการประชุมวางแผนในการทำแนวกันไฟ ระหว่างสามฝ่ายอีกเช่นกัน เพื่อใช้ประกอบการของงบประมาณประจำปี สาม ภาครัฐให้ความช่วยเหลือให้ทุกหมู่บ้านมีอุปกรณ์ดับไฟและอุปกรณ์ทำแนวกันไฟให้เพียงพอ สี่ ภาครัฐให้งบสนับสนุนและสวัสดิการแก่อาสาสมัครที่มาช่วยดับไฟทำแนวกันไฟและเฝ้าระวังไฟอย่างต่อเนื่อง ห้า จัดให้มีบริการรวบรวมและจัดการขยะอย่างเหมาะสม โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ชุมชนในป่า หก บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในพื้นที่เกษตรกรรมที่ติดกับชายป่า เพื่อป้องกันการเผาเพื่อรุกพื้นที่ป่า เจ็ด ให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวและควบคุมการใช้ไฟในการตั้งแคมป์ แปด เพื่อความระมัดระวังของเจ้าหน้าที่ในการจุดไฟระหว่างการลาดตระเวน เก้า ปรับปรุงข้อกำหนดกฎหมายเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรักษาความชุ่มชื้นให้กับป่า โดยการสร้างฝายเล็กๆกระจายทั่วพื้นที่ ทั้งนี้การสร้างฝายในพื้นที่อนุรักษ์ไม่ได้รับการอนุญาตตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่รัฐจึงไม่สนับสนุนให้ชาวบ้านดำเนินกิจกรรมนี้เท่าที่ควร สิบ ปรับปรุงข้อกำหนดกฎหมายเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาและจัดการไฟป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทั้งนี้ในปัจจุบันประชาชนไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและพันธกิจของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็ไม่ครอบคลุมการมีส่วนร่วมกับประชาชนในพื้นที่ นี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ไฟป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจึงรุนแรงและควบคุมยาก สิบเอ็ด ภาครัฐบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ก่อให้เกิดไฟป่าอย่างจริงจัง สิบสอง ลดระเบียบขั้นตอนและเอกสารในการเบิกจ่ายงบประมาณในกิจกรรมเครือข่ายป้องกันไฟป่าและรักษาป่า เพื่อให้ผู้นำชุมชนสามารถใช้งบประมาณได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว ไม่บั่นทอนกำลังใจกับผู้ปฏิบัติหน้าที่ และ สิบสาม ปลูกฝังเรื่องบาปบุญคุณโทษให้ประชาชนเกรงกลัวต่อผลกรรมจากการทำลายป่าที่อาจไม่เห็นผลในชาตินี้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอริกา พฤฒิกิติ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีกล่าวว่า ไฟป่าส่วนใหญ่มาจากกิจกรรมของมนุษย์ และหลายครั้งก็เกิดจากความไม่ตั้งใจ ความไม่รู้ หรือความประสงค์ดี การแก้ไขปัญหาควรใช้แนวทางสื่อสารสองทาง ทั้งระหว่างผู้บังคับใช้กฎหมายและประชาชนทำความเข้าใจถึงเหตุผลและความจำเป็น สร้างมิตรภาพและการทำงานร่วมกันใช้ใจและความปรารถนาดี ในการสื่อสารระหว่างคนที่คิดดีและใช้กฎหมายสื่อสารกับคนที่คิดชั่วอย่างจริงจัง